โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิป Finale Max นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว PokemonGO ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการอัปเดตกิจกรรม Finale Max นะ ใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับไฮไลท์นะครับของกิจกรรม Finale Max นะ สามารถกลับไปดูในกิจกรรมนภาทมึน โดยอันนี้จะเป็น part ที่ 2 นะ เราจะมาเจาะรายละเอียดของกิจกรรม Finale Max ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ 23-24 สิงหาคมปี 2025 ที่จะจัดขึ้นในเวลา 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับ โดยเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ในเมื่อนภาธมึนนะครับเขาชูโปเกมอนเด่นเป็นโปเกมอนไดแม็กที่เคยปรากฏตัวในเกม PokemonGO แล้วนะครับ ใน Finale Max ก็จะชูโปเกมอนเด่นที่เป็นโปเกมอนกิกาแม็กนะครับทุกตัวที่เคยเจอใน PokemonGO นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รายละเอียดแรกนะครับ นอกจากจะชูโปเกมอนกิกาแม็กที่กลับมาแล้วนะครับ ก็ยังมีการเปิดตัวโปเกมอนใหม่นะครับ นั่นก็คือเจ้ามุกเกนไดนานั่นเองนะครับ โดยความจริงแล้วเขาก็เปิดตัวตั้งแต่บัตรผ่านโก ที่เริ่มต้นตั้งแต่กิจกรรมนภาทมึนแล้วนะครับ ซึ่งนอกจากเขาจะเป็นของรางวัลในบัตรผ่านโกแล้วนะครับ เรายังสามารถเผชิญหน้ากับเขาใน Battle Max ที่เจ้ามุกเกนไดนานะครับจะมายึดเสา Power Spot ในกิจกรรม Finale Max ด้วยนะครับ โดยถ้าเราชนะเจ้ามุกเกนไดนาได้นะครับ เขาก็จะไม่ให้เราจับมุกเกนไดนานะครับ แต่จะมอบของรางวัลเป็นลูกอมมุกเกนไดนากับลูกอม XL มุกเกนไดนาให้กับเราแทนนะ ซึ่งเขาบอกไว้นะครับ เขาจะมอบให้เราจำนวนมากเลยนะ ซึ่งถ้าใครอยากได้มุกเกนไดนานะครับ ตัวมุกเกนไดนาเนี่ยจะเป็นของรางวัลในบัตรผ่านโก Finale นั่นเองนะครับ ได้กันคนละ1ตัวนะ แต่ส่วนตัวที่ปรากฏใน Battle Max นะครับ จะแค่มาให้เราได้ตีเพื่อเก็บไอเทมที่เป็นลูกอมของมุกเกนไดนาแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีมุกเกนไดนาปรากฏใน Battle Max แล้วนะครับ ก็ยังมีโปเกมอนตัวอื่นๆ ที่มาในฟอร์มกิกาแม็กที่เคยปรากฏตัวในเกม PokemonGO นะครับ ก็จะปรากฏตัวในเสา Power Spot ด้วยเช่นกัน โดยแต่ละตัวนะครับเขาจะมีกำหนดการในการปรากฏตัวด้วยนะ ถึงจะบอกว่ามีกำหนดการนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวทุกเสา Power Spot ขนาดนั้นนะครับ อาจจะปรากฏตัวถี่ขึ้นเป็นพิเศษนะ อันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ โดยเริ่มต้นที่วันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมนะครับ 10 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้านะ จะเป็นลาพาร์กิกาแม็กนะครับ 11 โมงเช้าถึงเที่ยงเป็นคาบิกอนกิกาแม็ก เที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ เป็นเกงก้ากิกาแม็ก บ่ายโมงถึงบ่าย2นะครับ เป็นอินทิเลียนกิกาแม็ก บ่าย2ถึงบ่าย3นะครับ เป็นฟูจิกิบานะกิกาแม็ก บ่าย3จนถึง4โมงนะครับ เป็นไคริกี้กิกาแม็ก และ4โมงเย็นจนถึง5โมงเย็นนะครับ เป็นสตรินเดอร์กิกาแม็กร่างเสียงสูงนะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนะครับ ช่วงเช้า 10 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับ เป็นกอริลันดากิกาแม็ก 11 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ เป็นลิซาดอนกิกาแม็ก เที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ เป็นบัตเตอร์ฟรีกิกาแม็ก บ่ายโมงถึงบ่าย2นะครับ จะเป็นคิงเกเลอร์กิกาแม็ก บ่าย 2 จนถึงบ่าย 3 นะครับเป็นคาเมกกิกาแม็กบ่าย 3 จนถึง 4 โมงเย็นนะครับเป็นเอสเบิร์นกิกาแม็กและ 4 โมงจนถึง 5 โมงนะครับก็จะเป็นสตรินเดอร์กิกาแม็กร่างเสียงต่ำนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นกำหนดการของเขานะ ซึ่งเขาระบุไว้นะครับว่าโปเกมอนต่อไปนี้ที่ปรากฏตัวใน Battle Max นะครับจะถี่กว่าโปเกมอนกิกาแม็กตัวอื่นๆนะ ก็คือตัวไหนที่มันปรากฏอยู่ในช่วงไหนนะครับ มันก็อาจจะปรากฏตัวถี่ขึ้นในช่วงเวลานั้น เพื่อนๆอาจจะสามารถมองหามันที่อาจจะสุ่มเกิดตามเสา Power Spot ได้เหมือนกันนะครับ เพราะหลักๆแล้วยังไงนะครับเขาก็ต้องเหลือเสา Power Spot ไว้ให้เจ้ามุกเกนไดนายึดครองเนาะ นอกจากนี้เขาก็บอกไว้นะครับว่าโปเกมอนไดแม็กทุกตัวนะที่เคยปรากฏในเกม PokemonGO นะครับอาจจะปรากฏตัวที่เสา Power Spot ด้วยนะ แต่มีโอกาสปรากฏตัวเพียงเล็กน้อยนะครับ อันนี้ไม่รู้บอกทำไมนะ เพราะปกติมันก็ปรากฏตัวอยู่เล็กน้อยอยู่แล้วนะ นอกจาก Battle Max แล้วนะครับ ก็ยังมีการตีบอสด้วยนะครับ โดยบอส 5 ดาวนะครับ จะเป็นซาเชียน และก็ซามาเซนต้าร่างราชานะครับ โดย 2 ตัวนี้นะครับจะขึ้นสุ่มกันนะทั้ง 2 วันเลยนะครับ จะไม่เหมือนในรอบที่แล้ว ที่เขาผลัดกันขึ้นกันคนละวันเนาะ ส่วนบอส 3 ดาวนะครับก็เหมือนรอบที่แล้วเลยครับ เป็นไทเรสึสวมหมวกพนักงานรถไฟนะครับ และบอส 1 ดาวนะครับจะเป็นพิกาชูนะฮะ และเขาลืมลบคำนี้ด้วยนะ <laughs> ซึ่งจะเป็นพิกาชูสุดโกนะครับ ก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน และก็สีเหลืองนะครับ ส่วนในการเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับ ก็จะมีโปเกมอนนะครับปรากฏตัวถี่ขึ้นในธรรมชาตินะ จะมีฟูจิกิดาเนะ ฮิโตคาเงะ เซนิคาเมะ ซารุโนริ ฮิบานิ เมสซอน โฮชิกะริสึ วูลูนะครับ และตัวที่หายากขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีคาตาปี้ โกส ลักกี้ ซึโบะซึโบะ ยามิรามิ ดันบัน ดารุมะกะ ยาบุคุรอน แล้วก็ไทเรสึนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เคยปรากฏตัวในฐานะโปเกมอนไดแม็กนะ ก็จะมาปรากฏตัวในรูปแบบโปเกมอนในตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งถ้ามันปรากฏตัวตามธรรมชาตินะ มันจะไม่สามารถแปลงไดแม็กได้นะ ซึ่งอีเวนต์ Finale Max นะครับ ก็มีโบนัสอีเวนต์ให้เราด้วยนะครับ โดยโบนัสนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 0 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา59 นาทีนะ ซึ่งจะครอบคลุมในวันเสาร์ที่ 23 ถึงวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมนะครับ โดยจะมี Power Spot นะครับเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ตัว Power Spot นะครับยัง refresh ถี่ขึ้น ขีดจำกัดในการรวบรวมอนุภาคแม็กนะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ลูกอมในการจับโปเกมอนนะครับได้รับถึง 2 เท่า แล้วก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่า ในการได้รับลูกอม XL จากการจับโปเกมอนนะครับ แล้วก็ไม่มีขีดจำกัดในการใช้บัตรตีบอสระยะไกลในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับ นอกจากนี้เขายังมอบงานวิจัยแบบจำกัดเวลาให้กับเรานะครับ โดยงานวิจัยนะครับจะเน้นไปที่การ power up โปเกมอนนะครับ แล้วก็การเอาชนะมุกเกนไดนานะ ซึ่งจะมีของรางวัลนะครับเป็นลูกอม XL อนุภาคแม็กแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งถ้าใครหมุนเสาโปเกสต็อปในกิจกรรมนี้นะครับ จะได้รับงานวิจัยภาคสนามนะครับประจำอีเวนต์นะครับ ซึ่งจะมอบของรางวัลนะครับเป็นคาบุโตะออมไนท์และก็ยาบุคุรอนนะ อันนี้ไม่รู้มีใครอยากได้หรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ตัวงานวิจัยนะครับก็อาจจะได้รับของรางวัลเป็นลูกอมซาเชียน ลูกอมซามาเซนต้า แล้วก็ลูกอมมุเกนไดนาได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ส่วนนี้เป็นโค้ดเนาะเราได้คุยกันไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครทำนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะว่าต้องทำให้เสร็จสิ้น แล้วก็รับของรางวัลภายในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม ปี 2025 นะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะหน้า5/5 นะครับ เขามอบอนุภาคแม็กให้เราถึง 1,600 หน่วยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ หลักๆ เป็นการเปิดตัวเจ้ามุกเกนไดนานะครับ แล้วก็ให้เราโฟกัสไปที่การเข้าร่วม Battle Max ของมุกเกนไดนาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเข้าร่วมแล้วเอาชนะเจ้ามุกเกนได้นะ แต่เราก็ไม่มีโอกาสได้จับมันนะครับ เขาก็มอบของรางวัลเป็นลูกอมกับลูกอม XL เจ้ามุกเกนไดนาให้กับเราแทนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เขาบอกไปนะครับว่ามุกเกนไดนาเนี่ยเขาใช้ลูกอมเยอะมากๆในการ power up ท่าเขาในแต่ละครั้งนะครับ ดังนั้นในกิจกรรมนี้เนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรมที่ดีก็ได้นะครับ ที่จะทำให้เราได้ฟาร์มลูกอมของมุกเกนไดนาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ซึ่งในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็น่าจะเป็นการเก็บตกเนาะสำหรับใครนะครับที่พลาดโปเกมอนกิกาแม็กตัวไหนไปนะ ซึ่งสำหรับผมนะครับตัวเดียวที่ผมไม่เคยได้ตีเลยนะครับก็คือเกงก้ากิกาแม็กนั่นเองนะ เพราะในตอนนั้นนะครับเราไม่สามารถตีไกลได้นะ ซึ่งในรอบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถได้เล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันแรกอย่างวันเสาร์เนี่ยผมมีธุระนะครับ อาจจะเน้นไปที่การตีไกลแทนนะครับ หรือไม่ก็ถ้ามีตัวอะไรที่ตีได้ง่ายๆนะครับ ผมก็อาจจะไปโฟกัสกับการตีตัวนั้นๆแทนนะ ซึ่งถามว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันหนักแค่ไหนนะครับ ผมยังมองภาพไม่ออกนะ เป็นถึงระดับมุกเกนไดนานะครับ มันก็คงไม่ได้ตีได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันก็อาจจะยากขึ้นมาหน่อยนะ แต่พอมันไม่มีแรงจูงใจอย่างการให้เราได้จับมุกเกนไดนานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากตีกับเราหรือเปล่านะ แต่ผมว่าสายเลือดเทรนเนอร์ของเรานะครับ ก็คงแรงกล้ามากพอที่จะเข้าร่วมกันต่อสู้กับเจ้ามุกเกนไดนาแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ